สวัสดี FC Om Guitar ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเพลงใหม่อีกหนึ่งเพลงนะครับเพิ่งออกมานะครับของพี่ palmy นะครับชื่อเพลง ห้องสี่มุมซ้ายนะครับ ช่วงนี้ยังไม่สบายนะครับก็เลยเสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับมีอาการไอบ้างนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเพลงนี้เล่นยังไงนะครับ อันดับแรกก็ตั้งสายเป็น standard ก่อนนะครับไม่ต้องหย่อนสาย ต่อไปเพลงนี้นะครับอยู่ในคีย์ A major นะครับ ถ้าทาง minor ก็จะเป็น F sharp minor โอเค นะครับ intro ของเพลงนี้นะครับหรือว่าโซโล่หรือว่า outro เนี่ย อาจจะเล่นด้วยกีตาร์ไฟฟ้านะครับแต่กีตาร์โปร่งสามารถเล่นได้เพลงนี้นะครับเพราะว่าไม่ได้มีการดันสาย อะไรมากมายนะครับมีแค่ดันสายแค่ที่เดียวนะครับดันสายแค่ครึ่งเสียงเท่านั้นเองนะครับกีตาร์โปร่งเล่นได้สบายนะครับโอเคนะครับ intro เนี่ยจะมีอยู่4ห้องเพลงนะครับ4ห้องเพลงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะแบ่งเป็น2ชุดนะครับ อันนี้คือชุดที่1นะครับเราจะเริ่มที่สายที่4เฟสที่7นะครับ อดีต1ครั้ง hammer on ไปหาเฟสที่9ต่อจากนั้นก็สไลด์มาหาเฟสที่11นะครับเราดีดครั้งเดียวจะเกิด3เสียงนะครับ แล้วก็สายที่3เฟสที่9เนี่ย ดีด1ครั้งเป็นเสียงสั้นนะครับแล้วก็มาดีดที่สายที่3เฟสที่11อีก1ครั้ง พอรวมกันก็จะเป็น ต่อไปชุดต่อไปนะครับจะเป็นสายที่2เฟสที่10นะครับ สาย3เฟสที่11และเฟสที่9นี่คือชุดที่1นะครับพอต่อกันก็จะเป็น one two ต่อไปชุดที่2นะครับ ต่อไปชุดที่2นะครับให้เอานิ้วชี้ไปวางที่สายที่4นะครับเฟสที่9 <coughs> hammer on ไปหาเฟสที่11สายที่3เฟสที่9สาย4เฟสที่11 9และก็7นะครับ นะครับก็จะเป็น แล้วก็ดีสายที่4เฟสที่7ตรงนี้4ครั้งนะครับ1 2 3 4ชุดที่2พอต่อกันก็จะเป็น1 2 3 4 อินโทรทั้ง2ชุดนะครับมารวมกันก็จะเป็น1 2 1 2 3 4 โอเคนะครับนี่คืออินโทรนะครับต่อไปเข้าท่อนร้องท่อนที่1นะครับ <coughs> ท่อนที่1เนี่ยจะเป็นการตีคอร์ด กับกีตาร์โปร่งนะครับในเพลงนะก็สบายๆเลยนะครับจะใช้ pattern นี้นะครับ อาจจะเป็น pattern อาจจะเป็นภาษาแบบนี้นะครับ จะเป็นลงชับขึ้นขึ้นชับขึ้น ในหนึ่งห้องเพลงนะครับ ลงชับขึ้นขึ้นชับขึ้น นะครับ นะครับ พอต่อไปเนี่ย เธอเป็นใครนะคอร์ด D เนี่ยนะครับก็คือ ลงชับขึ้นขึ้นชับขึ้นมาหาคอร์ด C sharp minor นะครับ ไม่กี่ทีชับขึ้นขึ้นชับขึ้นต่อไปไปหาคอร์ด B minor นะครับลงชับขึ้น ตรงนี้นะ คำว่าริบหรี่กลับมานะครับคอร์ด B minor กับคอร์ด E เนี่ย ในหนึ่งห้องมันมี2คอร์ดฉะนั้นคอร์ด E ในเพลงเนี่ยมันจะขึ้นจังหวะที่2ยกนะครับอาจจะเป็นลงชับขึ้นพอในกรณีขึ้นเนี่ยให้เราเปลี่ยนคอร์ดไปหาคอร์ด E นะครับใช้ลิบหลีกลับมา แล้วก็มือขวาเนี่ยยังมือขวาเนี่ยจากการ มือขวาจะตีคอร์ดปกตินะครับแค่เรามือซ้ายเราเปลี่ยนคอร์ดนะครับหัวใจลิบ เคยลิบลีชับขึ้นขึ้นชับขึ้นมาหา A ชับขึ้นแค่ได้ซบตาชับขึ้น เก็บไว้ นี่เหมือนกันลงชับขึ้นขึ้นชับขึ้นลง ปรารถนา ต่อไปเข้าหาท่อนที่2ท่อนฮุกปรารถนานี้ก็ ตีจังหวะเหมือนเดิมนะครับปรารถนา ส่วนตรงนี้นะครับดวงน้อยเนี่ยเฝ้าคอย B minor ไปหา E เนี่ยมันตัว E มันจะไม่ขึ้นยกแล้วนะครับไปขึ้นยกมันจะลงตกมันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ ลงชับขึ้นลงชับขึ้นแล้วก็มาหาคอร์ด A ชับ ก็ตีคอร์ดเหมือนเดิมนะครับ พอกลับไป ทีหน้าดวงเนาะลงชับขึ้นลงชับขึ้นลงชับขึ้นขึ้นชับคำรัก จากเธอ จากเธอ อยากเสนอดีดลง นะครับอยากเสนอดีดลงยกให้เธอทุกห้องหัวใจตรงนี้จะไปหาคอร์ด D ก่อนนะครับคอร์ด D ท่อนนี้A นี่จะเป็นรอบที่2นะครับ พอปรารถนาตั้งแต่ปรารถนาต่อกันมาก็จะเป็นปรารถนา เพียงคำว่ารัก ดีลง 1 2 3 4 มาหาต้นดนตรีตรงนี้นะครับโอเคต่อไปท่อนดนตรีตรงนี้นะครับเล่นยังไงนะครับก็จะเป็น ตรงนี้นะครับพอคำว่าทุกห้องดวงใจ ทุกห้องดวงใจเนี่ยจะลงมาเป็นตัวสายที่2เฟสที่7นะครับ แล้วก็มา พอเราเล่นสายที่2เฟสที่8พอเราเล่นสายที่2เฟสที่7เสร็จแล้วเนี่ย1 2 3 4ปั๊บปั๊บครั้งที่2เสียงสั้นปั๊บแล้วก็มาเฟสที่5ปั๊บแล้วก็ต่อไปมาที่สายที่2เฟสที่ ต่อไปมาที่สายที่3เฟสที่2นะครับ ปั๊มปั๊ม แล้วดี2ครั้งปั๊มปั๊มแล้วก็มาสายที่4นะครับเฟสที่2 hammer on มาหาเฟสที่4นะครับเราดีดนิ้วชี้กับนิ้ว กลางนะ แล้วก็สายที่3นะครับเฟสที่4เนี่ยดีด1ครั้งสไลด์เข้าหา6นะครับ แบบนี้นะครับต่อไปขออีกทีนะอยากเสนอจะยกให้เธอทุกห้องป้า2 3 2 3 4หนึ่งห้องที่มี ตรงนี้นะครับหนึ่งห้องที่มีเนี่ยก็ copy การตีคอร์ดเหมือนกับท่อนเธอเป็นใครนะได้เลยนะครับพอจบท่อนนี้ปุ๊บมันก็เข้าไปหาท่อนฮุกปรารถนาอีกนะครับต่อไปมันก็ลงมาที่ท่อนต่อไปในห้องที่2แจกันสีทองก็ตีคอร์ดเหมือนกับท่อนที่1นะครับแล้วก็ย้อนกลับไปท่อนฮุกอีก โอเคประมาณนี้นะทุกอย่างเล่นเหมือนกันเลยนะครับต่อไป พอก่อนจะเข้า โซโล่นะครับให้ทุกคนย้อนไปดูไปที่อยากเสนอจะยกให้เธอทุกห้องหัวใจ พอทุกหัวใจเสร็จปุ๊บเนี่ย <coughs> ตรงนี้เขาเล่นคอร์ด A นะครับ A ปุ๊บแล้วก็เข้าโซโล่นะครับ โซโล่นะครับเล่นยังไงเราจะเข้าโซโล่กันนะครับโซโล่เนี่ย พอ อยากเสนอจะยกให้เธอทุกห้องหัว1 2มันจะมี pick up มาก่อนนะครับหัวใจ1 2นะครับตรงนี้ pick up เนี่ยจะเป็น mute นะครับ mute ด้วยมือขวานะครับ mute ด้วยมือขวา โน้ตเดี๋ยวผมจะบอกโน้ตก่อนนะมีตัวไหนบ้างสายที่5นะครับเฟสที่7 9สายที่4เฟสที่7 9เอามือขวามาอุดไว้นะครับเป็น นะครับปั๊ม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 แล้วก็สายที่3เฟสที่6เนี่ย เป็นเสียงยาวนะครับไม่ต้อง mute เนาะ แล้วไป ต่อไปพอเรามาจบที่สายที่3เฟสที่6แล้วเนี่ย แล้วก็ เราดีด1ครั้งนะครับ hammer on ไปหาเฟสที่7แล้วก็ pull off นะครับ สายต่อไปสายที่4เฟสที่7แล้วก็เฟสที่9นะครับเอาใหม่นะ1 2 2 3 2 3 4ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับสายที่5นะครับเฟสที่7แล้วก็ต่อไปสายที่4เฟสที่7เหมือนกันนะครับ เราดีด1ครั้งเนี่ยเล่นไป3เสียงนะครับสายที่4เฟสที่7สไลด์มาหา9แล้วก็สไลด์ไปหา11อีกนะครับโดยดีดแค่ครั้งเดียวนะ แล้วก็มาที่สายที่5เฟสที่7ต่อไปสายที่3นะครับเฟสที่9ดีด1ครั้งสไลด์มาหาเฟสที่11เสียงสั้น นะครับแล้วก็ สาย4เฟสที่9 hammer on มาหาเฟสที่11พอตรงนี้ต่อกันก็จะเป็นนะครับ นะครับต่อไปตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแล้วก็มารวมกันนะครับ1 2 2 3 2 3 4ต่อไปไปสายที่1นะครับ นะครับสายที่1เนี่ยจะเป็นเฟสที่14นะครับ12แล้วก็สายที่2เฟสที่14เสียงสั้นนะครับ ต่อไปต่อกันก็จะเป็นสายที่2ตัวเดิมเฟส14 12แล้วก็สายที่3เฟส14เสียงสั้นนะครับจะเป็น นะครับต่อไปสายที่3นะครับเฟสที่9ดีด1ครั้งสไลด์มา11สาย2เฟสที่10แล้วก็สายที่2นะครับเฟสที่12ดีด1ครั้งสไลด์84แล้วก็ไปหยุดให้มันเสียงสั้นนะ แล้วก็สายที่2เหมือนเดิมสายที่2เฟสที่10สไลด์เข้าหา12นะครับ แล้วก็ถ้ารวมกันก็จะเป็นนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับสายที่5นะครับเฟสที่7นะครับดีด1ครั้งสไลด์เข้าหา9สาย4เฟสที่7สาย4เฟสที่9ดีด1ครั้งสไลด์เข้าหา11สาย3เฟสที่9 11แล้วก็สายที่4เฟสที่9ดีด1ครั้งสไลด์ไปหา7นะครับ พอรวมกันมาตั้งแต่ตรงนี้นะครับก็จะเป็น โอเคเดี๋ยวตั้งแต่ต้นมาแล้วก็มาจบตรงนี้นะครับ1 2 2 3 2 3 4ไป ต่อไปนะครับ ท่อนสุดท้ายนะครับชุดสุดท้าย ตัวนี้จะเร็วนิดนึงเป็นการเป็น2ชั้นนะครับให้เอานิ้วกลางของเราไปกดที่สาย3เฟส11สาย1นะครับเฟสที่9สาย2เฟส12นะครับ สาย2เฟส10สาย31สาย2เฟส10แล้วก็ดีด1ครั้งสไลด์ขอ12มันจะเร็วนิดนึงนะครับ แล้วก็สาย2ไปที่14นะครับดีด1ครั้ง ดันสายไปหา15ครึ่งเสียง แล้วก็ลงมาไม่ต้องดีดนะครับ แล้วก็ สายที่2ไปที่10จบนะครับ โอเคต่อไปตั้งแต่ต้นทั้งหมดนะครับแล้วก็มาต่อกันนะครับ1 2 2 3 2 3 4โอเคนะครับ ต่อไปพอจบโซโล่เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าท่อนสี่ห้องสี่มุมซ้ายไม่ได้ใจร้ายนะเธอคนดีแล้วก็ตีคอร์ดอะไรเหมือนกับท่อนที่1เลยนะครับต่อไปท่อน outro นะครับแล้วก็จะมีท่อน outro โอเค ต่อไปเข้าสู่ท่อน outro นะครับ outro ก็จะเล่น8ห้องนะครับ2รอบเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเล่นยังไงนะครับพอสมมุติมันเป็น เพื่อช้ำเพื่อต้องช้ำในครั้งใหญ่เก็บไว้เพื่อเป็น one two พอ safe zone ชุดที่1ก่อนนะครับ จะเป็นสายที่4นะครับเฟรตที่9 11แล้วก็สายที่3เฟรตที่9ดีดเสียง1ครั้งเสียงสั้นนะครับแล้วก็ดีดครั้งหนึ่งฮัมมอ8 11นะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นสายที่2เฟรตที่10สาย31แล้วก็9นะครับ พอต่อกัน1 2 3 ตรงนี้จะเป็นเสียงจะเล่นเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสายที่4นะครับเฟสที่9ดีด1ครั้งแล้วก็ดีดอีก1ครั้ง hammer on 81นะครับ แล้วก็สายที่3เฟสที่9ดีด1ครั้ง hammer on 81เสียงสั้นนะครับ แค่นี้นะครับพอต่อกันก็จะเป็น 1 2 3ก็ ตรงนี้นะครับเอานิ้วชี้ของเราไปทับสายที่4สายที่5ในเฟสที่7นะครับ แล้วก็มิวนะครับ5 4แล้วก็สายที่4เฟสที่9แล้วก็สายที่3เฟสที่7เป็นเสียงเปิดนะครับเป็นเสียงไม่ต้องอุดนะแล้วก็เฟสที่6นะครับ นะครับนะ <coughs> ต่อไปรวมกันก็จะเป็น1 2 3แล้วก็ ต่อไปรอบที่2นะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายที่1นะครับเฟสที่12นะ ดีด1ครั้งสไลด์ไปหา14เสียงสั้น นะครับ แล้วก็สาย2ก็เหมือนกันเฟส12นะครับแล้วก็สไลด์84เสียงสั้นนะครับ แล้วก็มาที่เฟสที่10นะครับตรงนี้นะ นะครับ ต่อไป เป็นอันจบนะครับ ชุดต่อไปจะเป็นสายที่3นะครับเฟสที่9ดีด1ครั้งสไลด์11สาย2เฟสที่10 2ครั้ง สาย3 11แล้วก็7ดีด1ครั้งสไลด์เข้าหา9แล้วก็จบที่สายที่4เฟสที่7นะครับ เอารอบที่2ก่อนนะครับรอบที่2ก็จะเป็น พอเอาทรูทั้งหมด2ชุดนะครับ2รอบติดต่อกันก็จะเป็น 1 2 3 ประมาณนี้นะครับมาสอนเป็นแนวทางให้ทุกท่านนะครับเป็นเพลงใหม่ของพี่ palmy นะครับเพลงนี้เพราะมากเลยนะครับลองไปฝึกกันดูนะครับไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ โอเค ขอบคุณ FC นะครับที่ขอเพลงมานะครับบางเพลงก็ไม่สามารถที่จะแกะสอนได้นะครับแต่บางเพลงก็จะทยอยไปเรื่อยๆนะครับนะขอบคุณ FC ที่คอยรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับช่อง Om Guitar นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปว่าจะเป็นเพลงอะไรนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ